หันไปทางจังหน่อยเดี๋ยวคือเขียนใส่หน้ามหาเฮงไอ้เจ้ารูปเจ้ารูปเจ้ารูป
ฮะ อิหยังปู
เจ้ารูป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 ผู้ที่นั่นเพิ่นเขียนให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 
ฮะ ฮะฮะ มา
นิ่ง นิ่ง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 
เอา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 
เอาเขียนห้าสามเจ็ดเดี๋ยว
เออ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนครับ เอามื้อนี้ไปตามต่อแนวทางวัดป่าอุดรครับผมเนาะ ให้มาตรงๆพี่น้องสามตัว ห้าเก้าสี่ครับสำหรับงวดนี้ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเนาะแตกตื่นฮือฮาเลยเลขขึ้นนาครับผมเนาะสามตัวตรงๆเลยเอาเป็นตัวใดอย่าพลาดไปรับชมรับฟังนำกันครับ ห้าเก้าสี่เนาะ ตัดออกมาเป็นเก้าสี่สี่ก็
ไฟดับไฟดับ
ไฟดับบ่ปู
เปิดพัดลมก็รู้เปิดพัดลมกันบ่ลมมาบ่
โอ้ยเอ้าไฟดับดีอ่ะ
ไฟดับ ไฟดับไฟบ่มา
ฝันอะไรจังไปฝันได้อุ้มพระตัวที
อืมกับผู้ฝันจังที่ฝันดีก็ยังว่า
ปู เนาะอุ้มพระ สี่องค์
ฝันว่าเห็นพระพุทธรูปสี่องค์
ครับผม
อืมนั่นล่ะปู่ก็เลยว่าโอ๊ยปู่ฝันดีคักแน่ก็ยังว่า คันจังที่นี่เลขปู่ต้องแม่นจังที่นะ
อืม ครับผม
ต้องแม่นปู่มั่นใจจังนั่นล่ะแต่ว่าอัน
อื ม
อันภายหลังนี่เพิ่นมานิมิตให้เห็นนี่ได้เนื้อปู่ก็เลยว่าแม่นของพ่อ
ครับ อ่าอ่า
ของพ่ออยู่ปู่เพิ่นเว้าบ่หมดบัดนี้
อ่า
อันหวดนั่น <coughs> มันออกอยู่หน้าเพิ่น
โอ
ก็ปู่สิเน้น้คักน่ะก็หวดบางพันมานั่นเด้
ครับ
หวดบางที่อันที่อันบางพันมาบางหนึงหั่นแหม
อ่า
มันออกอยู่หน้าเพิ่นปู่เพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่ได้เว้าจักมีหยังคือจังให้ลืมคักแท้
อืม
คือเพิ่นสิให้แต่บน
อืม โอ้ยสามตัวกับพ่อแยกหรอล่ะครับ
จังว่านั่นอันออกอยู่หน้าเพิ่นหนึ่งสี่คักๆแหม
<laughs> เออ
อันปู่เพิ่นเน้นแต่อายุเพิ่นเนาะ
โอ้
อันที่งวดผ่านมาน่ะนะ
ครับผมครับผม
ปู่ก็เลยย้ำว่าเอ๊ะมันก็เห็นเพิ่นยามใดมันก็มีแต่ออกหกห้า
อ่า อ่าหกห้าศูนย์
หกหกห้าเออหันไปทางจังหน่อยเดี๋ยวคือเขียนใส่หน้ามหาเฮงไอ้เจ้ารูปเจ้ารูปเจ้ารูป
ฮะ อิหยังปู
เจ้ารูปเจ้ารูปเจ้ารูป เจ้ารูปผู้ที่นั่นเพิ่นเขียนให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 
ฮะ ฮะฮะ มา
นิ่ง นิ่ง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 
เอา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 
เอาเขียนห้าสามเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดจริงไปทางนั้นออกมาทางแกงแงมาทางแกง
เออ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ่ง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 
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งเออนิ่งนิ่ง
เห็นบ่เห็นบ่ครับ
เห็นเออผู้ที่นั่นเองผู้ที่เพ่งเอง
ฮะ
ผู้ที่เพ่งให้เห็นเองเพิ่นอาจสิเขียนให้ยังที่เออ
โอ้ โอ้โอ้
ให้แง่แง่ไปทางนี้นิดน้อยเดียวจะแง่ไปทีละหลายค่อยๆเอานิ่งๆเอานิ่งๆ
เห็น โอ้โอ้โอ้ โอ้
ห้าสามนี่สั้นแล้วเจ็ดอยู่ทางท้ายล่ะผู้ว่าเจ็ดน่ะ
โอ้
เจ็ด
ฮะ
แต่ว่าจังตัวตัวท้ายนี่มันยังอีกสิให้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นบ่ปู่
โอ้ ไปขนชิงลงเลยปูปูที่จะสิเห็นจังได
คือหลายแท้คือหลายแท้ เอาเอาเอาแต่แต่สามตัวก่อนปู่ เอาแต่สามตัวก่อนเออแต่สามตัวก่อนโอ้จะมาเจ็บ
โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้อง ปู
แสดงให้อันอันเพิ่นอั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 นท่านได้เห็นกันเนี่ยปู่จะจังซี่ล่ะคันเพิ่นบ่นั่นให้ปู่จะเพ่งเห็นเลยนะ
ปูเห็นเลขอยู่ อยู่น่ะ ปูเห็นอ่าเลขอยู่หน้าหน้าแอดมินพี่น้อง
บางเที่ยก็คือยังนั่งอยู่ที่เห็นอยู่ในกองฉลากพุ่นเด้
ป๊าด
เออจังเป็นเป็นจังซั่นเออ
โอ้คนชิงโลกเลยอยู่อยู่หน้าหรือบ่ปู
แม่นอยู่หน้าเอออยู่หน้าเอาเขียนไว้เลยว่าเพิ่นจะให้เป็นนั่น
เออพี่น้องเห็นบ่
อ่าคืออันนี้คือเป็นตัวของมหาเฮงเด้อเป็นบุญของมหาเฮงคือห้าสามเจ็ดแต่ว่าตัวทั้งไทยอยากบังจังหน่อยคล้ายๆเลขสามดีอยู่มันจะจะต่ำลงอะนะ
อืม พี่น้อง
แต่ว่าเป็นตัวเลขสามลงอยู่ทั้งใต้อยู่แต่ว่าห้าสามเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดนี่บ่ชัดเด้อเฮ้ยอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้
โอ
แต่ว่าห้าสามนี่งามปานเฮาเขียนเอา
้ ชัดเลย โอ้พี่น้อง
เออ เอา
ปูเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเลขขึ้นอยู่หน้าแอดมินเด้อครับเด้อ
เออปู่จะเป็นจังซี่ล่ะจะเพ่งเอาได้เพ่งเอาก็ได้นะนั่งนิมิตก็ได้เห็นอยู่กองฉลากจังซี่ล่ะ
โอ้
มาจุเทียบ่เห็นว่าจังซี่จักเทียได้อพี่น้อง
แต่กี้มีโยมก็มาหาปู่
ครับ
ปู่ก็เคยเพ่งให้เขาเจ้าอยู่เพ่งออกมาก็ถือเลยเด้ล่ะ
โอ้อันนี้ตุปูเห็นเป็นเป็นอันใดก็ห้าสามนี่ชัดเจน
ห้า
หึ
สามแต่ว่าเจ็ดนี่เจ็ดนี่อาจจะว่าให้เปลี่ยนเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
โอ้ล่องไว้
อืมเป็นตัวร่องไว้เออ
อ่าเจ็ดกับหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่าสามนั่นอยู่ใต้นี่จะสามจากมาจากไหนมันใจทั้งลางบ่ซั่นนี่
โอ้มีสามอีกอยู่ข้างใต้
อืม
อืม
ว้ายพี่น้อง
แต่ว่าสองสามตัวนี่เรียงกันนี่แจ๋วแล้วล่ะอันนี้เนาะอันนี้
อืม
อืม
คืออ่าลัทธิเก่า
อ
ที่มาเอือโอ้อาจเพิ่นสิให้มาเห็นคือเขามา
ม โอ้
อืม
ปู่ก็ปู่ก็สิจดไว้นำอยู่ดอกเพราะว่าหาเที่ยทางช่อง
เอา ขั้นไห้ก็จะเอาเลยแล้วปู
ทางช่องเพิ่นมาอื่นอีกปู่ก็สิได้ให้ทางช่องอื่นนำเออ
อืม
<laughs>
ขึ้นอยู่หน้าเลยบ่ปู่
เออ
โอ้จังไดจังปูจังทักจังสั่นพี่น้อง
ปู่สิเว้าสู่ฟังแต่กี้มีโยมอยู่ตลาดเนี่ยเพิ่นเข้ามาหาปู่เ
ครับ
ค่ะ
พิ่นเสียปู่เพิ่นติดตามปู่
อืม
ว่าบ่มีผู้เสียปู่ดอกมีเราผู้เดียวล่ะ
โอ้
เออก็เขาเข้ามายามใดเราก็ได้จังซี่นะ
โอ
ครับ
คันบ่เห็นโอ้ยบ่ทันฝันนี่ว่าซั่น
้ อืม
บ่ซั่นก็เพ่งให้แน่นะปู่ว่าซั่น
อืม โอ้ เอาง่ายๆนี่เลยเจ้
เอาก็เลยให้เรานั่งสมาธิหลับตาท่องพุทโธเด้อซั่นเนาะ
อืม
ปู่ก็เลยนั่นเพราะว่าสำหรับได้คือผู้มีศีลแบบนั้นเด้ปู่จังสิเห็นได้
ต้องมีอัน
เออ
เนาะ
เอามือหนึ่งยามมื้อเว้นเพิ่นย่างมา มายามมื้อเว้นเลขตัวสิออกแล้วย่างมาขึ้นแดงจึงครึ่งเลยอยู่หน้าผาก
ป๊าด
ขึ้นมาแต่ย่างมาต้นโพธิ์
อืม
เขียนใส่หน้าผากว่าเลยปู่ก็เห็นแล้วว่าซั่นเนาะเอานั่นไปซื้อเอาซั่นเนาะ
อืม
มันนั่นก็สามศูนย์ตรงๆเลยสามเออสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อืมเพิ่นให้สามศูนย์ออกสามหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
โอ
แต่บ้อกคือยับขึ้นยับลงอันนี้เฮาก็เอาไว้เบิ่งเพราะว่าบางเที่ยก็นั่นเนาะ
โอ้ อืม
เฮาก็เอาไว้เบิ่งคืออันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเฮาก็ต้องเอาไว้แม่นบ่
ครับผม
อืม
อืมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ปู่นิมิตว่า
กาสิ
นิมิตว่า
คือ
ฮะ
ไงปู่
ปู่นิมิตแบบที่ว่าคืออัน
อืม
เอ๊ะคือบ่ชัดเถอะนี่ปู่ก็เลยบ่ทันนะเออสิเป็นเพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายบ่จังซี่นะเมื่อคืนเนี่ย
หึ นิมิตแล้ว
เออนิมิตแล้วนิมิตแล้วแต่ว่ามื้อวานนี่นิมิตแล้วไปยามมื้อแลงนั่นล่ะปิดโทรศัพท์ไว้แต่เลขออกพุ่นล่ะ
ครับผม
ว่าโทรจนฮอดบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้แบตมันหมดบัดนี้ก็เลยพอดีกับหมดซุ่มสายเขานะ
ครับผม
ก็เลยปู่ก็เลยดับปิดเคียงไว้ก็เลยเอาชาร์จไว้บัดนี้ก็ก็สิเงียบไปโดนอยู่ตัวเมียบัดนี้
อืม
จนพูดแม้จนเลขสิออกแล้วพุ่นตัว
อืม เสียบไป เสียบไป
จังเมื่อเสียบไปก็เลยอั่นฝันว่าเห็นพุ่นล่ะฝันฝันว่าไปหาวัดไปเห็นวัดอยู่บ้าน
ครับผม
ก็ก็บ่ได้เป็นเลขดอกแต่ว่าก็ฝันเห็นเอ้าฝันไปเห็นวัดอีกแล้วก็สิบ่ดีคักแน่แท้ซั่นนี่เด้อคือฝันดีแท้บัดนี้ซั่นดอกแต่
เออ
อืม
ก้อนเลขออกก้อนเลขออก
ต่องวดเลยซั่นดอก ก่อนเลขออก
บอก
อืม
อืม ครับผม
ในมือเลขออกเลยล่ะมื้อวันที่หนึ่งเมื่อวานนี่
ครับผม
อืมก็เลยไปฝันว่าได้ไปเห็นวัดนั่นล่ะเอ้า
อืม
คือสิฝันดีอีกแท้บัดนี้ซั่นเด้
อืม
แต่แต่ได้ฝันเห็นวัดนี่ก็ดีแล้วนะ
ครับผม
แต่ว่างวดนึงหันก็ฝันเห็นพระพุทธรูปเลยจักว่าอยู่ไสนะงวดนึงหัน
เออ เด็ก
เออ
เขาเจ้าอุ้มมาให้เต้
เออเห็นบ่เห็นเห็น
โอ้เห็น
เออเห็น
สี่รูปสี่องค์
เห็นพระพุทธรูปสี่องค์เพิ่นนั่งอยู่นะ
ครับผม
นั่งเรียงกันเลยนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าห่วย
โอ้ แม่นแม่นแม่นปัว
น้ำปู่นี่ก็เป็นหาปู่เป็นคัตถฆราวาสยามใดปู่เห็นเจ้าของน่ะในนิมิตฝันน่ะ
โอ
ค่ะ
ก็เล้ยว่าตีเจ้าของเป็นหา
ติ ครับผม
บอกแต่ใดนะหาพระพุทธรูปเป็นเก้า
ครับ ครับ
เพิ่นสี่องค์ก็สี่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
เห็นเห็นอยู่แล้วสี่องค์
อืมบัดนี้ก็เลยว่าจะหลายตัวเด้อจะว่าหลายตัวเด้อคือปู่จับออกให้นี่
ค่ะ
กลับไว้หาเทียเพิ่นบ่ให้เป็นตัวปู่ก็เลยว่าจับออกให้
ครับ
อืม
ที่จริงนี่ให้ตัวเดียวเลขตัวเดียวนี่ละ
อืมครับ
คือแปลออกนะนะ
ครับผม ครับผม
ค่ะแม่น
ผู้จังนึงมันว่าโอ้ยคือหลายตัวแท้ว่าซั่นนะนะแต่ว่าความหมายนี่มันคือเลขตัวเดียวนี้
โอ้ย อ่า
ค่ะ
แปลออกแปลออกมามันก็เข้าได้ละเก้าสี่นี่ก็เลยเออ
<laughs> ตรงๆเลยเตี้ย
ก็ได้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวพุ่นดิ
เออ อาใส่ได้เตี้ย
เออปู่ก็เลยว่าหาเทียมันมาหาหาเก้าเก้าหาจังซี่นะ
อืม ครับ
ก็เลยจับออกให้ยัน เอฟ ซี ที่บ่ถือจังซี่นะปู่ก็เลยว่าคันสามตัวนี่คันปู่จับบ่ถือให้เล่นหกประตูเลย
ครับ อืม ครับผม
อืม
อืมเล่นหกประตูเลยคันน่าจะปู่จับบ่ถือนะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นตัว
อ่า ถ้า ถ้าตัวกันกันยังก็ยังเขาเนาะปู
เออหาเทียมันมาเป่า
เออ
เพิ่นว่า
ปัน
ตัวกันกันยังว่านิ่งเน้น
ก็ยังถามหมายเฮงอยู่เด้มันเคยออกบ่เก้าเก้าเก้านั่นน่ะ
เออ <laughs>
หมายเฮงว่าเก้าเก้าเก้าลงท้ายเจ็ดว่าซั่นว่า
เออ ครับผมเนาะ
ปู่ยังจำได้อยู่เนาะ
เคยคือเคยได้อยู่เคยเคยมีอยู่
เออ เออยังเบิ่นเนาะ
อืม
อ่า ครับผม
เพราะว่าพระเพิ่นนี่เป็นเก้าอยู่แล้วนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยตีว่าเอ้าหาเทียมันเข้าสามตัวนะคือ
อืม
เพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะให้
อืม ค่ะ
บ่ได้เป็นโตจังซี่นะ
อืม
อืม
อาจสิเว้าหลายบ่ได้จังซี่นะเพิ่นก็สิมีให้เห็นจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่จังปู่นี่ก็เว้าได้อยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ซื้อเออบ่ซื้อ
อืม
อืม
ก็บ่ผิดดอกแค่อาบัติ
ครับผม
อืมปู่ก็นั่นอยู่ฮู้อยู่
อืม
อืม
อืม แต่ว่าต่องวดนี่มื้อคืนนี่
ขึ้นยังไงกับปู
บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้นิมิตเนาะปู่หรือว่าจั่งใด
นิมิตอยู่แต่ว่าแห่งเพิ่นให้บ่ชัด
ให้บ่ชัดจั่งใด
อาจจะเป็นให้โค้งสุดท้ายงวดนี้ มื้อสุดท้ายนะ
อืม
โอ
เคยให้มื้อสุดท้ายหกสี่สองซะนะออก
้ อ
อืม
โป่งเลยซะนะ
ืม
แต่ว่าอันนี้อันนี้ต้องงวดนี่มือเนี่ย
บ่ชัด แต่ว่า
งวดนี้เนาะ
อืม
แปลกอย่างหนึ่งบัดนี้
ค่ะปู
แต่ว่าเพิ่นคือมาให้นิมิตเห็นให้ชัดคักแท้ให้เป็นโตคักแท้บัดนี้
ชัดกัน
อยู่ไส
ที่นำมหาเฮงนี่เด้
เอ้า
ว่ามึงอ่ะน่ะ
เออ
อืม
นี่เด้
อืม
เออ
เอ้า
อืม
เอาขึ้นมาเบิ่งเลยบัดนี้อันนี้อันเก่าหลักฐานเก่าเนาะ
เอาขึ้นมาว่างเอาขึ้นมาว่างของรูปบาดนี่
เออหลักฐานเก่าเบอร์โทรปู่ก็นี่ล่ะอยู่ใต้นี่ล่ะ
อืม อืม
เอานี่หลักฐานเก่า
มันใกล้เคียงกันบ่ล่ะปู่กับที่ว่านิมิตเมื่อคืนนี่
อืม
อัน
หือ หรือหรือ
อ่าอันนั้นมันอันเมื่อคืนนี่มันเป็นเลขเก่าเด้เพิ่นให้แต่เลขงวดเบิ่งหนึ่งหัน
ครับ ครับ
ปู่ว่าคันแม่นมาออกปู่ก็เลยว่าอาจจะเอาตามมาออกวันนี้นะมึงสินะแต่เก่าเคยแม่นเคยได้จังซี่นะ
อืม
ปู่ก็เลยว่าหาเทียมันแม่น
อ่าเพราะว่าซีหนึ่งปูกับทักไปงวดก่อนผลที่ว่าทักรถที่เทียบย่างไปน่ะปูที่ใส่
อ่า ได้
สี่หนึ่งนี่สี่หนึ่งอยู่
รถน่ะ
<laughs>
รถแล้วก็มาออกอยู่หน้าพอเด้
ครับ
อ๋อ
คือคือโยมบ่ติดตามพวกสุดท้ายปู่
ผม
อืม
ผู้จังหนึ่งเขาเจ้าสิมาติดตามสองสองคลิปสามคลิปจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โยมมาคลิปเดียวแล้วก็คือผู้สุดท้ายมีแต่ได้โทรเอา
โอ้
ครับผม
ยกออกเลยนะ
ค่ะ
อืม
อื ม
รับใจบุญจะแป๊บเนาะ
ค่ะปู
ครับผมเนาะรับเอาปูรับเอา
เอาห้าสามเจ็ด
อืม
เอาพี่น้อง
ว่าไงเนาะ
กะเพิ่น
ขึ้น
เห็นอยู่
แม่น
หน้าแอดมิน
โอ้
เนาะ
นางอยู่ซื่อๆนี่บ่มาเอง
ห้าสามเจ็ด ครับผมนั่งอยู่ซื่อเพิ่น
เอาจดจดเอาเด้อผู้สิบอก อันนี้เห็นอันนี้เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
เห็นมือนี่พร้อม
ว่าอันนี้คือเป็นนิมิตปู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็เคยมีหลุดเด้
อืม
อืม
โอ้บ่แม่นมีหลุด
ครับผม
<coughs> มันหลุดแต้ม
รุดแต้ม
เคยรู้จุดแจ้ง
หลุดแต้มหัวนั้นปู่เห็นสามศูนย์เป็นแดงจึงครึ่งบัดนี้อ่าเลขออกมาสามหนึ่ง
อืม
อ่าจังซั่นก็ได้เพราะว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าอันนี้บ่แม่นนิมิตฝันอันนี้คืออ่าเลขปู่เพ่งเพ่งเห็น
โอ้ โอ้
โอ้เขามาบ่เคยเห็นปูทักจักเที่ยพี่น้องเนาะ
อืม อันนี้เลขเพ่งเห็นแล้วก็ เขียนเขียนตัวหนึ่งลงน้ำอีกเด้ตัวที่หกเจ็ดแปดเลขเก่า
หึ
โอ
โอ้เลขเก้่า
อืมเขียนเลขเก่านำ
ตัวเก่าบ่ลืมวันนี้เป็นเลี้ยงแค่ปูนี่หกเจ็ดแปดเนาะปูเนาะ
อืมเขียนเลขเก่าลงนำว่าเลขเลขเดเลขหัวที่มันเป็นเลขเก่า
อ่ะ
ครับผม
เออเลขเก่า
ตัว ตัวเก่ายาถิ่มเนาะปูเนาะ
อืม อืม
อันนี้เห็นเป็นสามตัวคือกัน
อืมเลขเก้าเออหก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด
อ่า
อืม
ก็จับขันจับออกนี่ก็อันนี้ให้เพิ่นจับเอา
ครับผม
แต่ว่าผู้ที่บอกว่าเจ็ดกับหนึ่งนี่เป็นตัวเดียวกัน
อืม
อืม
อืมแต่ว่านี่เบอร์โทรปู่น้ำน้องแน่
อ๋อ
อ่า
ลงท้าย แล้วแต่เพิ่น
หก หนึ่ง แปดต้องสีน้ำปูเนาะ
ก็ เออก็แล้วแต่อันนั้นคืออันนี้มันเป็นเลขเก่าติดตาม
น่า
อืมอันนี้เบอร์โทรปู่
อืมอันนี้เบอร์โทรสิออกก็บ่รู้เหมือนกัน
อืมน่าจะอยากทำบุญเพราะว่า
ครับผม
อ่าบางคนก็ว่า
อืม
ทุ่มอันแน่ทุ่มเลขอันนั้นแน่อาจจะบ่พออาจจะบ่ทันได้นั่นก็รวมๆกันเบิ่งนะ
<laughs> เออ ครับผม
อาจสิได้เทบ่ได้เทก็จะ
อืม
เบิ่งนั่นปู่ก็สิพิจารณาเบิ่งเออเพราะว่าต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วนะ
อ่าก็เบิ่ง เบิ่งเบิ่งจำนวนเงิน
คันแม่นว่าบ่พองวดนี้
ค่ะ
งวดนี้ก็ต้องให้เขาอีกขอสามตัวอีกจังสิแล้วนะ
ครับผม แม่น
อืม
อืมสามตัวแตกเลยพี่น้องเอฟ
อืมต้องให้เขาสามตัวเออจังสิแล้วเออมาว่ามันสิหมด
ซีเด้อ ปู่กับ ปู่กับว่ามาแต่ที่แรกแล้ว
จะหมดหลายแสนอยู่เด้มาให้เฮงยางรอบแม่นบ่ล่ะจะหมดหลายแสนอยู่ที่คอนกรีตก็เลย
ครับ ครับ ขั้นแล้วอัน
อ้อมโบสถ์นั่นหมดหลายแสนอยู่
ขั้นเทอ้อมกัน
อืม
ขั้นสามตัวแตกก็นี่แล้วปู
แม่น
ผมว่านะ
เออ
เพราะว่า
แต่ว่าคันงวดนี้คันแม่นบ่ว่าคันบ่โทรมาจังซี่นี่ก็อาจสิแล้วเด้เพราะว่าผู้ใดสายใดโทรมาก็โอ้ยปู่
อ่ะ
ทางใต้นะเพิ่นอันเพิ่นครึ่งเดียวเพิ่นอีหยังเพิ่นเว้าไปนะเออ
เออเลข เลขกันเลขอัน อ่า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  เลขมงคลเนาะ
เออเลขมงคลนำว่าซั่นเออ
เอาว่าเป็นหยัง
เพิ่นก็เลยนั่นล่ะ
ครับผมธรรมดาละเนาะ
อืมแต่ว่าคันงวดสิมานี่ก็คือสิบ่ยังค่าหยังดอก
ว่าค่านะ
อื
เออแต่
ปู่
ม
มหาเฮงเข้ามานี่ก็เห็นชัดปานนี้ปู่ว่าคือสิ
อืม
อืม
เพิ่นเปิดแล้วนะ
ว่าสิได้ไปหาตัวบาดนี่ปู่
เออ
อื
เพิ่นเปิดให้แล้วเออ
ม
มีแต่สิเข้าอย่างเดียวล่ะบัดนี้
โอ้
แต่แต่ขนาดต่องวดยังฝันได้ไปเห็นวัดนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ป้า โอ้เมื่อคืนนี่เห็นวัด
บ่เป็นเมื่อคืนเมื่อวานนี่เด้
เมื่อวานก่อนเลขจะออก
ปู่ปิดโทรศัพท์ไว้บ่แต่หลังจากที่รับ
เอาแม่นแม่น
อืม
สายแล้วเนี่ยบอกญาติโยมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปู่ก็เลยหมดแบตหมดปู่ก็เลยบิดโทรศัพท์เลยชาร์จไว้
อ่า
ยังว่าหูเมียขึ้นก็เลยเปิดโทรศัพท์ว่าปาดโทรมัน
อืม
อันเลขออกแล้วตัวนี้ซั่นดอกบ่จะเปิดโทรศัพท์เพิ่นสายเข้ามาได้บึ้มเลยบัดนี้
อืม <laughs> โอ
อัน้ปู่เอ้าไผล่ะซั่นเนาะ
อ่า
อ่ะผมอยู่โรงงานปู่ขอไม้เอ่อขอหมายเลขบัญชีหน่อยว่าซั่นว่า
อ่า สั้นแล้ว
อืม
อ้าวหมายเลขบัญชีจังไดปู่บ่ทันรู้เรื่องหยังซั่นดอก
เออ <laughs> เออสั้นแล้วท่าน
ผมได้น้ำปูสามตัวตรงๆเลยว่าซั่นว่า
โอ้ยสั้นแล้วครับ
อ้าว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 มันตัวออกตัวไหนล่ะซั่นดอก
อ่า
ห้าเก้าสี่ว่าซั่นว่าปาดตัวมันมาตรงคัก้ตรงแน่ซั่นดอกย่างตำหัวแตกคนนี้ซั่นดอก
โอ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผู้เพิ่นเห็นอยู่หน้าแอดมินครับผมเนาะห้าสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอ่อล่างเพิ่นเห็นสามตัวเดียวเนาะพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน สวัสดีครับ